สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่แตน สิพามาเบิ่ง เพิ่นเฮ็ด โรงแรม เพิ่นเฮ็ดบ่อน้ำพุพะนะเพิ่นว่าจังว่ามาถามเพิ่น มันเฮ็ดอีหยังนี่ซั่นเด้บ่รู้จักเนาะ เพิ่นบ่ได้เป็นช่าง เลาะเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
พยาบาลถามข่าวหาอยู่ไว้บ้านนั่นสั่นเลย เป็นบ่เนาะ
อยู่บ้านใด
มันน่าอยู่รอกันมาพยาบาลล่ะมันจะมาวิเพก
ที่บ้านมันสีน่ะ
พยาบาล มันสีน่ะพยาบาลจุมพ้นน่ะ เลยเนาะยายแก่น มันจะในอยู่ในที่
มองหันว่าสิต่อกันต่อ ต่อกันที่ว่าต่อกัน
อ๋ออ๋อทางนี้ข่อยเป็นป้านนานาด้าน
มันเป็น เป็นบ่บ่อน้ำกันนะระวัง
ครับครับผมผมเห็นสร้างเฮ็ดให้เรื่องครับผม
อืม ดูเดือดแท้
มันมันสิติดไปนี่คือมันใบมันคืออยากเลี้ยงแต่ว่า
อืม
ส้มไว้ ส้มไว้มันสิรวย ส้มไว้ส้มไว้ มึงเนี่ย ใบมันนุ่มดีดีพี่น้อง อีคิ้วก็บ่คิ้วสิหอมก็บ่หอมซื่อๆเลย นี่ดอกมัน บนของปลอมเด้นี่ของแท้ บ่หดน้ำเพราะสามมื้อเหี่ยวตาย นี่ เหี่ยวตายเหี่ยวตาย คันแม่บ้านนี่หนีบ่เก่งหดต้นไม้อีหลีบ่แล้ว อีหลีเบิ่งนะ คันบ่ขยันอีหลีหดต้นมื้อนี้บ่แล้ว บาพอสองมื้อนี่เหี่ยวตายบ่เลย อันนี้ก็ไคแน่แต่ว่ามันเป็นหน้าฝน อืม มันเป็นหน้าฝนเฉยๆ อันนี้ก็คือมันเฮ็ดร่องน้ำเนาะ
ท่อค่ะ นี่ตรงที่เอาดอกต้นไม้ออกมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
ผลยังกำลังมีเครื่อง
เอาไปเบิ่งข้างในบ่
จ้ะ นี่ตรงที่ต้นไม้ อันมองนี่ต้นไม้ประมาณสี่ต้นเนาะ นี่เอาออกไปแล้ว แล้วก็ เทซีเมนต์เรียบร้อย
อืมเขาเทปูนแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
เราจะไปดูอะไรแม่
เขาไปเบิ่งข้างใน แม่แตนตะพัดเฮ็ดอันเรื่องเขา มาเทื่อนึงดอกซ้ำเรื่องกันดอกคนหลาย
แม่จิติดมือมาเด้ แม่ สะดุ้งโหยง
โอ้ยต้นไม้ต้นละแสนตินี่ แกกาบหนึ่งเสียหายส่ำใดเนี่ยเอา คันมันลอกคราบได้คือต้นเปื่อยก็สิดีอยู่เด้เนาะ ต้นเปื่อยลอกคราบเด้ อันนี้ก็งาม เอาเพิ่นก็ถ่ายรูปคือกัน เขาเรียกต้นอะไรเหรอทีนี้
ถ้าภาษาไทยเรียกต้นมะกอก แต่ถ้าภาษาอังกฤษหรือว่าชื่อของเขาคือ Olive
ต้นมะกอกอะไรคือไม่มีหน่วย
อ่าชื่อเขาเฉยๆ
เหรอ
นั่นไงการดูแลต้นมะกอก ภาษาไทยเขาบอกต้นมะกอก แต่ภาษาอังกฤษ Olive Garden Thailand เอามาจาก Olive Garden Thailand แม่นบ่ อืม
อืม
สรุปมาสะออนต้นไม้ต้นสองต้นบ่จ้า
แม่นได้ยินแต่ข่าว
ข่าวว่าหยัง
ข้อยบ่ทันได้เห็นนะตอนเพิ่นบ่ทันเอามาเดะตอนข้อยมา ข้อยยินแต่ข่าวว่าเพิ่นสิเอาต้นไม้มาสองต้นใหญ่มา ข้อยว่าต้นเมก เข้าใจนะคะ ข้อยว่ามันต้นเมก บัดนี้ข้อยเห็นแม่รัฐเพิ่นเฮ็ดคลิปข้อยมีต้นอีหยัง นี่ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดเข้าไปเบิ่งข้างในก่อน อย่าตำเด้อนี่
จ้า สวยงาม
โอ้โห โอ้ยข้อยมาเหลือใจแท้น้อ ข้อยสั่งบ่หนึ่งคืนได้แท้น้อ ข้อยสั่งมาหกสิบเจ็ดสิบแล้วเนาะ อายุข้อยสั่งมาประมาณสี่สิบห้าสี่สิบหก ข้อยก็สิได้ ดูแลหม้องนี้โดนๆนั่นนะ อันนี้คิดว่าข้อย บ่โดน
อิหยังบ่โดน
จะได้ บ่โดน
อิหยังบ่โดนแม่
มันสิไปบ่ได้มาบ่ได้มันก็บ่ได้มาเบิ่งอะนะ
แม้แต่เก้าอี้ก็ยังสีทองเนาะ
อืม เจ้าคนสีใส่ติ เอ้า
อ้าวมีรู
มีรู
เดี๋ยว
มาปะให้หน่อยนะคะ
ค่ะ
จ้ะมาปะรูตรงนี้ให้หน่อยนะ อืม
โอเคค่ะ
แล้วตรงนี้แกก็ยังไม่ทำหรอก
ช่างค่ะ พูดแล้วออกมา
ไม่
มาฮอดห้องประชุมเว้าไทย
จ้า เอาค่อย เว้าลาวอยู่แล้ว ไม่ค่อยเว้าไทยด้วย ผมว่าท่านเจ้าเข้าใจของน้ำเพราะว่ามีคนใส่
เอ้า ห้องน้ำบ่มีแนวกั้นบ่แม่แบบนี้บ่
จังว่าถือว่า
โอ้ แบบว่า
อืม
นั่งมองเห็นกันใช่ไหม
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
โอ้ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นพะนะ เขายังไม่ได้มาเป็นห้องยังไม่ติดค่ะเขามีเขามีช่องอยู่
อืม โอ้ยไม่เข้าใจ
ก็ไม่เข้าใจเหรอคะ
จ้า
พุ่นน่ะ
ไม่เข้าใจนะคะ อ้าว ค่ะสวัสดีจ้า อ๋อมันก็แล้วสิเอา